อะไรอะลูกหนูจะอวดอะไร เหรอหนูอวดอะไรอะลูก <laughs> เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาเดินเล่นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาเดินเล่นมาเดินชมวิวด้วย แล้วก็จะพูดถึง ฝรั่งคิดอย่างไรกับอาหารกลิ่นแรงของคนไทยนะคะ เอามุมนี้ดีกว่าเนาะ อย่างที่รู้กันแหละค่ะ คือ อาหารของฝรั่งเนี่ย จะกลิ่นไม่แรงเท่าอาหารบ้านเรานะคะ คือบ้านเราอย่างเช่นพวกกะปิปลาร้าพวกน้ำปลาพวกปลาหมึกแห้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือกลิ่นแรงมากฝรั่งเขาจะไม่ค่อยชอบนะคะ แล้วก็ฝรั่งบางคนนะคะ คือจะบอกว่าเขาไม่กินกระเทียมเลยก็ว่าได้เนาะเขาจะไม่ชอบ คือ เมียฝรั่งบางคนนี่กินกระเทียมนี่ ฝรั่งจะไม่อยู่ใกล้เลยนะ เวลากินกระเทียมทีเนาะ อย่างแฟนกุ้งคนเนี้ยเขาไม่ชอบกลิ่นกระเทียมนะ แต่เขาก็กินบ้างนิดหน่อยเนาะ แต่บางทีเวลาเรากินเยอะอย่างเงี้ย ขนาดเราไม่ได้กินสดนะ เรากินเยอะ แฟนเขาก็ เหมือน ไม่ชอบอะบางทีมีทะเลาะกันด้วยนะว่า เธอกินเยอะเกินไป กลิ่นมันแรง คือ ไม่มีมารยาทเลยนะ เวลาเธอไปหาหมอ เวลาเธอต้องไปทำธุระ แล้วเธอก็กิน กระเทียมกลิ่นแรงมาก เพื่อแล้วกินก่อนที่จะไปหาหมอด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย เอ้า คือสำหรับเรามันจะเป็นอะไรไปอ่ะ ก็เราไม่ได้ไป หาหมอฟันซะหน่อย เราไปหาหมอแบบตรวจสุขภาพธรรมดาอะไรเงี้ย เออ นั่นแหละค่ะ คือ เขาไม่ชอบเนาะ เขาก็ เลย มีเหมือน อคติตรงนี้หรือเปล่า แล้วก็อีก กลิ่นหนึ่งนะคะ คือกลิ่นทุเรียน เขาบอกว่ากลิ่นเหมือนขยะเลย ฉันไม่ชอบกลิ่นมันแรงมากอะไรเงี้ย คือกุ้งมีแฟน3คนนะ เขา ล้วนแต่ไม่ชอบกลิ่นทุเรียนละกลิ่นปลาหมึกกลิ่น อะไรกินปลาร้ากินอะไรพวกนี้นะ คือ3คนไม่ชอบเลยนะ แต่ว่าแฟนของเพื่อนกุ้งอ่ะ เขากินได้นะ เขากินทั้งกะปิกินทั้งทุเรียนได้ โอ้โหแบบโคตร คือนับถือใจอ่ะ คือเขายอม เปลี่ยน ตัวเองเพื่อแฟนอะไรขนาดนั้น คือมันเป็นอะไรที่คือ ชื่นใจอ่ะเนาะ <laughs> แฟนกุ้งคนนี้เขาก็ไม่กินอาหารไทยนะ คนแรกก็ไม่ชอบอาหารไทย แต่เวลาไปเมืองไทยเขาก็กินนะ แต่เวลามาอยู่เยอรมันกุ้งก็ไม่รู้ทำไมเขาไม่ชอบกินเนาะ แต่คนเนี้ย เขายังไม่เคยไปเมืองไทยนะคะ ค่ะ ก็อย่างที่ว่าแหละเนาะ คือโดยปกติแล้วอาหารฝรั่งเนี่ยจะกินไม่แรงเลยไม่เหมือนอาหารบ้านเราเนาะ และคนที่นี่เขาก็ไม่นิยมกินพวกตับไตไส้พุงของสัตว์นะคะ คือมันมีนะ ลืมไปว่ามีอยู่ แต่พวก ตับไก่ พวกไส้ไก่ หัวไก่ ตีนไก่อะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ชอบกินเหมือนบ้านเรานะคะ มีแต่บ้านเรานี่แหละกินเนาะตูดไก่อะไรอย่างเงี้ย นะคะ จริงๆกุ้งก็กินแต่ตับไก่นะ อย่างอื่นกุ้งก็ไม่กินเหมือนกัน ตับไก่ก็มีเห็นขายบ้างประปรายนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วกุ้งยังไม่เคยเห็นฝรั่งเขากินนะ คิดว่าน่าจะเป็นพวก เอเชียมากกว่าที่เขากินนะคะ เนาะหรือไม่ก็ พวกตุรกีเห็นเคยมีขายในร้านตุรกีด้วยกุ้งก็เลยคิดว่าที่ พวกคนตุรกีน่าจะกินด้วยค่ะ ฝรั่งส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ค่อยชอบกลิ่นอาหารของ อีสานบ้านเรานะคะ แต่เขาชอบกินอาหาร ภาคกลางมากกว่า เพราะกลิ่นมันจะไม่แรงขนาดนั้นนะ พวกกะทิ พวกต้มยำกุ้งที่เป็นที่ใส่กะทิ ด้วยอะไรเงี้ยเขากินกันนะคะ เขาชอบมาก พวกผัดกะเพราก็กินนะ ถามว่ากินแรง ไหมมันก็แรงอยู่แต่ว่ามันไม่ได้เหม็น แบบเหม็นกลิ่นกะปิกลิ่น พวกปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยคะ เขาก็เลยกินได้กันเนาะ แต่ก็ไม่ทุกคนหรอกเนาะ พูดถึง ส่วนใหญ่นะคะ ที่เขาชอบ เดี๋ยวกุ้งจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง เกี่ยวกับอาหาร เกี่ยวกับปลาร้านี่แหละเนาะ มีอยู่ปีนึงประมาณ กี่ปีหลายปีมาแล้วอะกุ้งก็จำไม่ได้เนาะว่าปีไหนที่เกิดขึ้นออกข่าวด้วยนะ <laughs> คือ พี่คนไทยคนหนึ่ง เขา หมักปลาร้าไว้ที่ระเบียงบ้านนะคะ เนาะแล้วทีนี้ พี่เขาไม่อยู่บ้านแล้วทีนี้ คือฝรั่ง เพื่อนบ้านนะคะเขาได้กลิ่นเหม็นของปลาร้าเนาะกลิ่นตุๆเขาคิดว่าคนตายเขาโทรแจ้งตำรวจค่ะ คือ ตำรวจมาเยอะมากเลยนะ <laughs> คิดว่าคนตายจริงๆอะไรเงี้ยมาตั้งหลายนายเนาะ แล้วพอมาพิสูจน์ คือพี่เขามาถึงบ้านเขาก็ตกใจเนาะพอมาพิสูจน์ จริงๆแล้วมันไม่ใช่เนาะมันเป็นอาหารมันเป็นปลาร้าบ้านเราพี่เขาหมักปลาร้าไว้นะคะพี่เขาอาจจะหมักไว้เยอะอะไรเงี้ยกลิ่นมันก็เลยแรงไปถึงเพื่อนบ้านเนาะ ค่ะก็ สรุปแล้วก็เป็นกลิ่นอาหารเนาะแล้วตำรวจก็ต้องกลับไปเนาะ ก็ตลกดีเหมือนกันค่ะแต่ว่าข่าวนี้ กุ้งก็ไม่ได้อ่านนะคะแต่ว่า คือ กลุ่มในเพจเมียฝรั่ง ในเยอรมันนะคะ ที่เขาเอามาเล่ากันมาคุยกันในเพจเนาะก็ตลกดีค่ะ เนาะโอเคค่ะ ก็แค่อยากจะมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์มา แชร์ความรู้ให้ฟังเนาะ ว่า ขนบธรรมเนียมการกินอยู่บ้านเขาไม่เหมือนบ้านเรา ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ตอนนี้ตัวเล็กดื้อมากค่ะ พ่อเอาไม่อยู่แล้วเดี๋ยวจะไป ต้องไปช่วย จับปูเข้ากระด้งก่อนนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เจสสิก้า bye bye เจสสิก้า tschüss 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 tschüss.